เปิดตัวแล้วครับเมื่อวานกับ Ford พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ เปิดราคามาแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ bi-turbo นะครับ ให้กำลังที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้าที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ได้สเปคยางเป็นแบบ บี เอฟ เค โอ ทู นะครับผม สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว โช้คอัพฟอกด้านหน้า สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาดูเจ้าตัว Ford FX4 max นะครับ เปิดตัวแล้วครับเมื่อวานกับ Ford พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ เปิดราคามาแล้วนะครับ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าไอ้เจ้าตัว FX4 max ตัวนี้มันมีอะไรมาบ้างครับกับตัวรถมาจากโรงงานแล้วเนี่ย ก่อนจะเข้าชมนะครับ ผมฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเบียร์ฟอร์ดปังปุริเย่ด้วยนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นตัวนะครับไฟนะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับเป็น แอล อี ดี นะครับเป็น bi-LED เลยนะครับผมก็คือได้ระบบนี้เลย มีไฟ daylight นะครับ กระจังหน้านะครับเป็นแบบสีกาไฟนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสีกาไฟเลย พร้อมกับคำว่า Ford นะครับสปอตไลท์นะครับ มาจากโรงงานเลย ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ bi-turbo นะครับ ให้กำลังที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้าที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับจากโรงงาน มา สาม นิ้วเป็นสีกาไฟเหมือนกันนะครับผม ได้สเปคยางเป็นแบบ บี เอฟ เค โอ ทู นะครับผม สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อมนี่ครับผม โช้คอัพฟ็อกนะครับ โช้คอัพฟ็อกด้านหน้า ตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งนะครับ ตรงครอบแก้มก็จะมีสัญลักษณ์แสดงรุ่นเป็น bi-turbo ก็คือเทอร์โบคู่ ในส่วนของพวกครอบกระจกนะครับ มือจับด้านข้างจะเป็นสีกาไฟหมดนะครับผม แล้วก็จะเป็น smart keyless ด้วย เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ push start บันไดด้านข้างนะครับ จะเป็นแบบออฟโรดเลยนะครับผม จะเป็นแยกข้างหน้าข้างหลังเห็นได้ชัด เวลาขึ้นก็จะทำให้ลูกค้าไม่ลื่นนะครับ มันจะเป็นวัสดุเหมือนอ่าเขาเรียกว่ากระดาษทรายนะครับผม ดูด้านหลังก่อนดีกว่าครับ เป็น roll bar นะครับ ทรง FX4 เลยนะครับผม เพิ่มความสวยงาม แล้วก็มีสติกเกอร์ FX4 Max ช่วงหลังนะครับ ตรงโช้คเนี่ยก็ให้มาเป็นฟ็อกเหมือนกันนะครับผม เป็น sub tank ให้ด้วยนะ มาด้านหลังก็จะเป็นพวก เซ็นเซอร์จากโรงงานนะครับ ก็ยังมีให้อยู่ นะครับผมไม่ได้ถอดออกไป ไฟเบรกดวงที่ สาม จาก roll bar นะครับผม ครับผมภายในนะครับก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed นะครับผมอย่างที่ผมแจ้งตัวนี้ก็จะมี ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นแบบ Shift on the fly นะครับผมสามารถเปลี่ยนระบบการขับขี่ได้เลย ก็จะเป็นหน้าจอแบบ Sync สามนะครับขนาด แปด นิ้ว นี่นะครับผมจะเป็น switch bank ให้ด้วย switch bank ตัวนี้นะครับสำหรับสายออฟโรดก็จะรู้ดีนะครับ เราได้ทำการเรื่องของไฟฟ้าไปอยู่ข้างหน้ารถ ก็คือสำหรับสายออฟโรดจะรู้อยู่แล้ว ว่าตัวนี้ switch bank อ่ะสามารถสับใช้งานได้เลยที่หน้ารถนะครับผม เกียร์อัตโนมัติสิบ speed มีระบบควบคุมเสถียรภาพนะครับ แล้วก็diff lock ไฟฟ้าให้ด้วย แล้วก็จะมีตัว ลงช่วยลงเขาด้วยนะครับผม เบาะหนังนะครับ เป็นแบบ FX four max นะครับผม มาพร้อมกับหนังกลับ Alcantara เลยนะครับ ต้องบอกว่าให้ระบบเบาะเดียวกับอ่า Ford Raptor เลยนะครับผม แอร์แบ็กยังเป็นแบบคู่หน้าอยู่นะครับ มี สอง ใบนะครับผม พวงมาลัยเป็น multifunction เหมือนเดิมครับผมมีระบบ Cruise Control แล้วก็ ระบบล็อกความเร็วนะครับ Limit Control นั่นเอง ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger FX four Max ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนี้เองครับ สดๆ ร้อนๆ กับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ซึ่งให้ออปชันมาที่ค่อนข้างจะเต็มนะครับ เพิ่มจาก XLT เพียง สองแสนกว่าบาทนะครับ แต่ลูกค้าได้ช่วงล่าง Fox แล้วก็ได้ล้อ all-terrain นะครับผมได้ระบบ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ แล้วก็ bi-turbo ด้วยนะครับผม ค่อนข้างจะน่าใช้มาก ๆ ในรุ่นนี้ครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทัก inbox หรือว่าทิ้ง ความเห็นไว้ทางของช่องของผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะรีวิวรุ่นนี้นะครับ FX four Max เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีรุ่นไหนมาอีกก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.